Ya Allah, sucikanlah hati ini yang selalu
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมก็คือ ซาอัดวารีนะครับ ก็เป็นครูที่รับผิดชอบ ในเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจิตต์ภักดีนะครับ โรงเรียนจิตต์ภักดีนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับวิชาการนะครับ ก็จะเป็นเราก็จะแบ่งในเรื่องของเนื้อหานะครับ โดยคร่าวๆแล้วเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็จะมีในเรื่องของภาษาอาหรับ จะมีในเรื่องของ วิชาการ แล้วก็จะมีในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างใหญ่ๆนะครับ โดยที่ว่าเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่ 2 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 เรียกว่าเป็นระดับมุตะวัสซิตอหรือว่าเป็นระดับมัธยมต้น ก็จะมีทั้งหมด 3 ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็ ของซานาวีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ปีด้วยกันเหมือนกันนะครับ ก็คือนักเรียนที่เรียนที่เนี้ย ก็จะมีทั้งหมด 6 ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ย ก็จะมีชั้นเตรียมให้กับเขาอีกทีหนึงนะครับ โดยที่ ชั้นปีเตรียมกับชั้นปีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเรียนที่โรงเรียนจิตต์ภักดี แต่ว่าจะเป็นสาขาบ้านยาง อยู่ที่บ้านยางนะครับไปเรียนที่นั่นสัก2 ปี เสร็จแล้วก็จะกลับมาเรียนต่อที่นี่นะครับ เกี่ยวกับ ที่นี่นะครับนักเรียนก็ จะได้เรียนหนังสือ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาษาอาหรับหมดเลยนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีวิชาถ้าเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรเนี่ยมันอาจจะมีบางวิชาที่อนุโลมเป็นภาษาไทย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาอาหรับหมดเลยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราให้ความสำคัญในเรื่องของภาษาอาหรับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของวิชาการแล้วก็เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะฮะแล้วก็นักเรียนที่จบที่นี่นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ยื่นทุนนะครับเพื่อที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นก็จะมีทั้ง ที่ทางฝั่งคาบสมุทรอาหรับ จะเป็นซาอุดิอาระเบีย เอมิเรตอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีการยื่นทุกปีอยู่แล้วปีนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็มีนักเรียนที่กำลังถูกพิจารณาจะได้รับการตอบรับเร็วๆนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ทางฝั่งอียิปต์เราก็ได้รับการมุอาดะละห์เหมือนกัน ก็คือโรงเรียนเราจะได้รับการรับรอง หรือเรียกว่ามุอาดะละห์เนี่ย ทั้งฝั่งของอาหรับที่อยู่ในอ่าว แล้วก็อาหรับทางอียิปต์อาหรับอ่าวก็คือเราได้รับจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่ง ก็จะครอบคลุมอ่าวทั้งหมดเลยเขาก็จะรับหมดเลย ถ้ารับที่เดียวเนี่ยที่อื่นเขาก็รับหมดเลยนะครับ ส่วนของอียิปต์เนี่ยพออียิปต์รับเนี่ยซูดานอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะรับของเราได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนที่จบจากโรงเรียนจิตต์ภักดีแล้ว ไปต่อที่ต่างประเทศสามารถไปได้ทั้งสองทางเลย ไปถึงเนี่ยก็อาจจะเรียนเตรียมภาษาอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นก็ขึ้นมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ โรงเรียนจิตต์ภักดีก็จะเป็นโรงเรียนที่เราก็จะเน้นอย่างที่ผมบอกครับจะเน้น3เรื่องด้วยกัน1ภาษาอาหรับ แล้วก็ในเรื่องของวิชาการ แล้วก็ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ แล้วก็ สำหรับ ผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ อยากที่จะ กำลังมองหาโรงเรียนเพื่อที่จะส่งนักเรียนมาเรียนนะครับโรงเรียนจิตต์ภักดีก็ เราก็พร้อมที่จะดูแลบุตรหลานของท่านนะครับอยากให้เป็นอย่างดีที่สุดอินชาอัลลอฮ์นะครับนอกจากนักเรียนบางส่วนที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะครับเราก็ยังมีนักเรียนบางคนอาจจะไม่ได้อยากจะไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าอาจจะไม่มีความพร้อมก็ได้ ก็จะมีนักเรียนที่เนี่ยก็จะต้องมีเรียนกศนด้วย ก็หมายความว่าจบจากที่เนี่ยเราก็จะให้เขาจบทั้งทางสามัญก็คือจบม.6 ด้วย ก็จะมีนักเรียนส่วนหนึ่งบางคนก็จะได้เรียนไปทางใต้ม.ปัตตานีบ้างอะไรบ้าง หรือที่ผ่านมาเราก็จะมีนักเรียนที่ว่าได้ทุนจากมหาวิทยาลัยเกิดที่ผ่านมานะครับแต่ที่อาจจะเคยได้ยินมานะครับ มันก็แล้วก็อาจจะยังมีในเรื่องของวิชาชีพด้วยในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีการสอนวิชาชีพหลาย ๆ อย่าง สอนให้เขาทำอาหารสอนให้เขาแม้กระทั่งการซ่อมรถเนี่ยเราก็เปิดหลักสูตรในปีนี้เหมือนกัน ก็คือพยายามที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยให้มีความสามารถให้รอบด้านมากที่สุด เสร็จแล้วเขาจะเป็นคนกำหนดว่าเอ๊ะเขาควรจะไปทางไหนเลือกทางไหน เราก็จะพยายามเตรียมความพร้อมให้เขาอย่างเต็มที่มากที่สุดนะครับ สรุปนะครับก็คือว่าโรงเรียนจิตต์ภักดีของเรานะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนที่เรานะครับมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะสร้างเยาวชนที่ว่ามีคุณภาพ เยาวชนที่รู้จักอัลลอฮฺตาลา เยาวชนที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตาลา แล้วก็เป็นเยาวชนที่มีประโยชน์ต่อสังคมสืบไปครับอินชาอัลลอฮฺ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะดิฉันนางสาวจิรลักษณ์กันหะนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนนะคะ งานกิจการนักเรียนเนี่ยก็จะดูแลถึง หอพักนะคะสวัสดิการความเป็นอยู่ของนักเรียนทั้งหญิงและชายนะคะ อยากจะบอกภาพรวมนะคะของ หอพักหญิงก่อนละกันนะคะ หอพักหญิงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหอนอนเนาะหอนอนห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยจะแบ่งนักเรียนอยู่ประมาณ 3-4 คนนะคะ แล้วก็ในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยอะเนาะก็จะแยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ ในการจัดห้องนอนในปีการศึกษานี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิดอยู่เนาะ ก็เลยจะต้องปฏิบัติเชิงทดลองก่อนในการ ให้นักเรียนอยู่ร่วมกันแบบรวมชั้นนะคะจัดห้องนอนแบบรวมชั้นเรียนอย่างเช่นชั้น2มุตวซิตก็อยู่รวมกับชั้น2มุตวซิตไปเลยนะคะทั้งหญิงทั้งชายเราใช้แนวทางทดลองเดียวกันเพราะอะไรเราต้องทำแบบนี้คะเพราะว่า เมื่อเวลาที่นักเรียนติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเนาะจะได้กักตัวเป็นห้องนอนไปเลยเพื่อง่ายแก่การจัดการเรียนการสอนเนาะในการเรียนออนไลน์ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติเบื้องต้นนะคะหนังของปีการศึกษานี้สำหรับ ในเรื่องของ การรับประทานอาหารการละหมาดนะคะแน่นอนค่ะเราก็ส่งเสริมนะคะส่งเสริมแล้วก็เคร่งครัดมากนะคะในการ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าละหมาดให้ตรงเวลามีการควบคุมนะคะมีการเช็คชื่อว่านักเรียนคนไหนเข้าละหมาดละหมาดซุนนะห์ไหมนะคะในช่วงเวลาละหมาดอิชาเนี่ยหลังละหมาดอิชาแล้วนักเรียนละหมาดวิเตรไหมนะคะก็ประมาณนี้ในเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่ะนี่สำคัญมากๆนะคะเด็กรุ่นใหม่ในสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ พูดจาไม่ค่อยสุภาพนะคะก็เราก็เสริมโครงการด้วยกับโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยการที่อบรมนะคะทุกวันศุกร์ทั้งนักเรียนชายนักเรียนหญิงนะคะอันนี้ก็คือแนวปฏิบัติเนี่ยเราพยายามจะเป็นแนวปฏิบัติร่วมกันนะคะทีนี้มาดูในฝั่งของนักเรียนชายนะคะนักเรียนชายก็อยู่หอพักนะคะแต่นักเรียนชายเนี่ยก็ ห้องจะกว้างกว่าของนักเรียนหญิงนะคะก็จะอยู่รวมกันประมาณ5คนนะคะเพื่อไม่ให้แออัดเกินไปเนาะและก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์ที่ยังมีสถานการณ์โควิดอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องจัด เชิงทดลองไปก่อนนะคะว่า เราก็จะมาดูว่า feedback นักเรียนเป็นยังไงนะคะต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างเลยค่ะต้องคำนึงถึงเรื่องของความสัมพันธ์รุ่นพี่กับรุ่นน้องน่ะเป็นยังไงนะคะเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราจัดให้อยู่กันในแนวของรุ่นพี่และรุ่นน้องอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีแต่ในณเวลานี้เนี่ย เมื่อมันมีสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยและปัญหาในการที่นักเรียนกักตัวเนี่ยจึงทำให้เราจะต้องทดลองไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของความสามัคคีในกิจกรรมของ รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็คงจะต้องเป็นกิจกรรมเสริมอย่างเช่นการรับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ในความคิดนะคะในที่เคยไปศึกษาดูงานมานะคะก็ อัตตักวาเนี่ยค่ะโรงเรียนจิตต์ภักดีเนี่ยคือ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะมี ศักยภาพสูงนะคะมีวิสัยทัศน์พันธกิจนะคะมีเป้าหมายในการดูแลนักเรียนเนี่ยที่ชัดเจนนะคะแล้วก็พอเวลาที่เรามีอะไรที่ชัดเจนอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ บริหารจัดการได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ปกครองวางใจเนาะเราเนี่ยนะคะเหมือนเรือจ้างนะคะเราเป็นครูเนี่ยเราเปรียบเหมือนเรือจ้าง เราเนี่ยก็พยายามที่จะพาลูกหลานของท่านให้ไปถึงฝั่ง นะคะ แล้วเราเองเนี่ยเมื่อเวลาที่นั่งเรือกันไปเนี่ยเราเองก็พยายามที่จะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การเพิ่มพูนในอีหม่านนะคะการรับใช้ศาสนาในอนาคตของพวกเขานะคะเราก็เจียระไนกันไปนะคะซึ่ง เราก็ทำสุดความสามารถและเราคิดว่านักเรียนเนี่ย คือเราไม่ได้มองว่านักเรียนนี่คือนักเรียนของเราไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพียงอย่างเดียวนะคะเรามองว่านักเรียนน่ะคือคนในครอบครัวของเราคือลูกคือหลานของเรานะคะคืออุมมะห์ประชาชาติที่สามารถที่จะไปสร้างประโยชน์ให้กับอันอิสลามต่อไปในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราจึงทำเต็มความสามารถค่ะแล้วอันนี้ก็ คืองานนะคะที่อยากจะชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองและก็ท่านผู้ชมรับทราบในเบื้องต้นก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะญะซากุมุลลอฮุคอยรอนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ